กลิ่นมันคล้ายๆกะทิในขนมไทยอะ กลิ่นเนี้ยคือน้ำหอมผู้ชายเลยค่ะ บอกเลยว่ากลิ่นนี้ชอบมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ TickTock's Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับการรีวิวน้ำหอมอีกแล้ว นั่นก็คือ Tamburins กลิ่นใหม่นั่นเอง วันนี้มากัน สาม กลิ่นเลย งงป่ะ คือทำไมแบบเล็กขนาดนี้ เหมือนเดิมค่ะ ก็คือยังไม่กล้าซื้อขวดใหญ่เนาะ ก็เลยแบบซื้อขวดเล็กมาลองก่อน เพราะว่ายังไม่ได้ไป test กลิ่น ยังไม่ได้มีโอกาสไปเกาหลีเลยนะคะ ก็เลยอ่ะซื้อเป็นแบบ Discovery Set มา เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าชอบน้ำหอมบ่อยมากตั้งแต่ต้นปีแล้วติ๊กก็เป็นคนที่ชอบน้ำหอมอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวคิดว่าปีนี้น่าจะมีคลิปน้ำหอมออกมาให้ชมกันเรื่อยๆ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า น้อง Tamburins สามกลิ่นใหม่อันเนี้ยเป็นกลิ่นที่เขา collab กับเจนนี่ที่เขา launch ออกมาช่วง Fall Winter ของปี สองพันยี่สิบสามอะนะ แล้วแบบด้วยความที่ติ๊กชอบกลิ่น Camo ของเขามากนะคะ พอเขาออกกลิ่นใหม่มาก็มีความคาดหวังแหละว่าแบบเฮ้ยจะแบบกลิ่นยังไงหอมเหมือน Camo ไหมอะไรอย่างนี้ ก็เลยลองซื้อ Discovery Set มาก่อนนะคะ ก็จะมี สาม กลิ่นแบบนี้ด้วยกัน อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วว่าทุกคน คือติ๊กยังไม่ค่อยกล้าซื้อขวดใหญ่ของ Tamburins เพราะอะไรรู้ปะ Tamburins เนี่ยเป็นน้ำหอมที่เข้าใจยากมากๆ แบบเดี๋ยวหอมเดี๋ยวไม่หอมอะไรเงี้ย ทุกคนคะถ้ายังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนติ๊กเนี่ย ติ๊กก็โหวตให้ลองซื้อ Discovery Set แบบนี้มาลองก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาจริงๆนะก็ยังคิดว่าการรีวิวน้ำหอมเนี่ยเป็นสิ่งที่รีวิวยากที่สุดอยู่ดีนะ ก็เดี๋ยวจะเอาตามความเห็นที่ติ๊กได้กลิ่นจริงๆ แล้วก็เอาที่แค่ทำความเข้าใจได้ในการหาข้อมูลมาละกันนะคะ ในเซตนี้ก็จะมี สาม กลิ่นด้วยกัน เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวทีละกลิ่นกันดีกว่าเนาะ กลิ่นแรกนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นที่เจนนี่ pick นะ ชื่อว่า Pumkini น้องเล็กมากจิ๋วสุดๆ อันนี้คือ สอง มิลเองนะคะ ตามที่หาข้อมูลมานะคะ กลิ่น Pumkini เนี่ยจะมี top note เป็นเบอร์กามอตนะคะ หรือว่ามะกรูด มีใบชิโซะแล้วก็มี blood orange นะคะ ก็คือส้มสายพันธุ์หนึ่ง ส่วน middle note ก็จะเป็น pumpkin ค่ะ หรือว่าฟักทองนั่นเอง แล้วเขาบอกว่ามี ginger ด้วยก็คือขิง ส่วน base note ก็คือ coconut milk นะคะ หรือว่ากะทิหรอ มะพร้าว อะไรอย่างนี้ แล้วก็มี sandalwood นะคะ แล้วก็กลิ่นมัส เดี๋ยวติ๊กขอฉีดอีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆอะก็คือเคยใช้ไปแล้วแหละ แต่ว่าแบบเอาอีกสักรอบหนึ่ง ตอนที่อ่านโน้ตก่อนสั่งมา ก็จินตนาการไม่ถูกนะ แบบ Pumkini คืออะไรวะ แบบน้ำหอมฟักทอง มะพร้าว อะไรอย่างเงี้ย แบบงง มันจะออกมาเป็นกลิ่นยังไง แต่จริงๆแล้วว่าติ๊กอยากจะบอกเลยว่ากลิ่นที่แบบได้กลิ่นแบบชัดเจนจริงๆเลยก็คือมะพร้าวกับฟักทองค่ะ เปิดกลิ่นมาปุ๊บนะคะ ก็คือจะได้ความ citrus ความสดชื่นแป๊บเดียว แล้วหลังจากนั้นน่ะ มันก็จะกลายเป็นกลิ่นนัวๆ นมๆ ครีมๆ ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่ด้วยความที่เขามีกลิ่นไม้มาเป็น base อะมันก็จะทำให้กลิ่นมีความละมุนละมุนมากขึ้น เอาจริงๆแล้วว่ากลิ่น Pumkini เนี่ยมันก็มีความเป็นลูกคุณท่านหนึ่งอยู่นะ มันไม่ฉุน มันไม่แสบจมูก มันเป็นกลิ่นแบบนัวๆยังไงไม่รู้อะแต่ถ้าถามติ๊กว่าหอมไหมอะก็คือหอม แต่จะเป็นหอมอ่อนๆค่ะ ไม่แหลมไม่โดดกลิ่นมันจะเป็นกลมๆ ไม่ได้มีอะไรที่แบบโดดขึ้นมาเลย และจากที่ลองใช้มาติดทนอยู่นะคะ ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เลย แต่เอาจริงๆ ไม่รู้ว่าติ๊กคิดไปเองไหมอะติ๊กรู้สึกว่ากลิ่นมันคล้ายๆกะทิในขนมไทยอะทุกคนต้องลองนะคะน้องกลิ่น Pumkini ใครลองแล้วรู้สึกเหมือนกันมาบอกด้วย ถ้าสำหรับกลิ่นเนี้ย Pumkini เนี่ยเป็นกลิ่นที่เจนนี่เขาแนะนำในคอนี้ใช่ไหมคะกับ Camo ในคอเก่า ติ๊กก็ยังชอบ Camo มากกว่าอยู่ดีนะ คือยังไม่มีอะไรมาล้ม Camo ได้เลย อันนั้นคือแบบหอม unique จริงๆ แต่ Pumkini เนี่ยติ๊กรู้สึกว่าหอมแต่ไม่ได้ประทับใจขนาดนั้น คือมันยังดูเป็นความหอมที่แบบเหมือนไม่ได้มีอะไรสุดอะเป็นหอมแบบย้อนแย้งนิดนึงอะแบบเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวหอมจากฟักทอง เดี๋ยวหอมจากกะทิ เดี๋ยวหอมจาก citrus อะไรเงี้ยแบบปนๆวนๆกันแล้วก็ยังมีกลิ่นไม้อีกนิดนึงด้วย คือมันก็เลยงงๆ แต่ว่าหอมไหมก็หอมนะ ไม่ได้ว่าไม่หอม อันนี้นะคะเต็มสิบติ๊กให้แปดก็คือหอมแหละชอบ แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น ต่อมากลิ่นที่สองนะคะ ชื่อว่ากลิ่น Holy Metal เดี๋ยวขอฉีดเลยแล้วกันนะ อืม กลิ่นเนี้ยคือน้ำหอมผู้ชายเลยค่ะ เขามีความเท่ ความชิค ความหล่อ ไม่มีความหวานแม้แต่นิดเดียว ติ๊กบอกเลยนะ ถ้าผู้ชายฉีดกลิ่นเนี้ย ก็จะเป็นแบบ feel คนหล่อ คน cool แบบหยิ่งๆหน่อยอะตัว top note นะคะ ก็จะเป็นใบสน ใบ sage ก็จะมีความเหมือนสมุนไพร มีความเขียวๆ ส่วนตัว middle note นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่น incense อะหรือว่ากลิ่นธูป แล้วก็มีกลิ่น metal นะคะ ก็คือกลิ่นโลหะ ซึ่งติ๊กก็ไม่เข้าใจว่าแบบเออกลิ่นโลหะเป็นกลิ่นแบบนี้หรอ แต่ก็ อืม ก็ใช่มั้ง มันมันออกแนวแบบ เท่ๆอ่ะ ส่วนกลิ่น base note นะคะ ก็คือตบท้ายด้วยความแมนมาเต็ม มี white musk มี sandalwood มี cedarwood แล้วก็มี amber ทุกอย่างที่เขาใส่มาเนี่ย มันก็จะทำให้กลิ่นอ่ะ มีความละมุนขึ้น อบอุ่นขึ้น แล้วก็ติดทนมากขึ้น ติ๊กขอเรียกน้องว่าน้ำหอมผู้ชาย น้ำหอมผู้ชายจะชอบกลิ่นแบบเนี้ย แต่สำหรับติ๊กนะ ติ๊กอะไม่ชอบกลิ่นประมาณนี้เท่าไหร่ ถ้าใช้เองนะคะ คือมันแมนไปอ่ะ แต่ถ้าคนที่ชอบกลิ่นไม่หวาน ชอบน้ำหอมแบบ clean clean กลิ่นเท่กลิ่นชิคอะไรอย่างเงี้ยก็คงชอบ แล้วแบบกลิ่นเนี้ย Holy Metal อ่ะ ติ๊กเคยไปเจอรีวิวของผู้ชายหลายคนนะ ทุกคนเหมือนชมกันเป็นเสียงเดียวเลยอะว่าหอมมาก ก็เลยคิดว่าผู้ชายก็คงจะชอบกลิ่นประมาณนี้กันเนาะ ติ๊กบอกแล้วมันคือน้ำหอมผู้ชายค่ะ แล้วก็ติ๊กลองฉีดน้องแล้วนะคะ ในวันที่แบบแต่งตัวแมนๆหน่อย แต่งตัวแบบไม่ได้หวานมาก เอาจริงๆอ่ะมันก็เข้ากับการแต่งตัวง่ายนะ แล้วก็ติดทนประมาณแบบ หก ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เหมือนกันเลย กลิ่นอะมันอยู่นานกว่า Pumkini เมื่อกี้อีก มันกระจายตัวได้ดีอะใครที่แบบว่าสายเท่ๆหล่อๆ clean clean นะคะ ไปที่ Holy Metal ได้เลย น่าจะถูกใจแน่นอน เต็มสิบติ๊กขอให้ ห้า ไม่ใช่ว่าเขาไม่หอมนะ แต่ว่าติ๊กแค่ไม่ได้ชอบกลิ่นแบบนี้เฉยๆ ถ้าใช้เอง และกลิ่นสุดท้ายนะคะ Woodsaltbeach บอกเลยว่ากลิ่นนี้ชอบมาก เดี๋ยวขอฉีดตรงนี้เลย เขาจะเป็นกลิ่นแบบ fresh fresh ใสๆหอมสบายๆ กลิ่นเนี้ยติ๊กว่าน่าจะยูนิเซ็กซ์ด้วยนะคะ ฉีดแล้วว่ารู้สึกผ่อนคลายเหมือนไม้กับเกลือทะเลตามชื่อเขาเลย top note ที่หาข้อมูลมาได้นะคะ ก็คือ rosewood ก็คือไม้ประเภทหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็มีกลิ่นเบอร์กามอตนะคะ ก็คือมะกรูด middle note ก็คือ sea salt marine แล้วก็ ambergris seed sea salt เนี่ย ก็คือกลิ่นเกลือทะเลจริง ๆ เลยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่ามันมีกลิ่นของน้ำทะเล แต่ติ๊กก็ไม่แน่ใจว่า อืม แบบนี้คือกลิ่นน้ำทะเลหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้แบบเค็มๆอะไรอย่างนั้นนะทุกคน มันก็คือแบบเหมือนกลิ่นทะเลเย็นๆแบบเมืองนอกอะแบบหาดทรายขาวแบบลมเย็นลมหนาวอะไรแบบนั้นอะส่วน base note นะคะ เขาจะใช้น้ำมันหอมระเหยจากไม้ซีด้าเราก็จะมีน้ำมันหอมระเหยอีกประเภทหนึ่ง แต่ติ๊กไม่แน่ใจว่าน้องคืออะไรเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ แล้วก็จะมี amberwood นะคะ แล้วก็มีกลิ่นมัส คือโดยรวมอะเขาจะทำให้ base ของกลิ่นเนี้ย มีความอบอุ่น มีความนุ่มนวลละมุนมากขึ้น โดยส่วนตัวนะติ๊กเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นแนว fruity floral แล้วก็กลิ่นไม้นะคะ ตามที่บอกไปในคลิป favorite น้ำหอมเลย ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะคะ จะบอกว่ากลิ่นเนี้ย Woodsaltbeach เนี่ย คือกลิ่น Jo Malone Woodsage and Sea Salt ผสมกับ Camo คอที่แล้ว มันจะมีความไม้ไม้ มีความเกลือทะเล มีความนุ่มๆ อบอุ่น หอมสบายสะอาดผ่อนคลาย กลิ่นมันจะแบบ ได้กลิ่นแล้วมันสดใสอะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ฉีดได้ตลอด ไม่ฉุนไม่แหลมติดทนประมาณ หก ชั่วโมงเหมือนกัน คือใน สาม กลิ่นเนี้ยติ๊กรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้ว คือมันมีทั้งความหวาน มีความเท่ปนๆกันอยู่ และกลิ่นเนี้ยติ๊กว่าผู้ชายก็คือใช้ได้เหมือนกัน คือจะดูหล่อแบบสะอาดเรียบร้อย แต่ Holy Metal อ่ะเขาจะเป็นหล่อแบบเท่ fierce หยิ่ง cool อะไรเงี้ย และถ้าใน สาม กลิ่นนี้นะคะ Pumkini Holy Metal แล้วก็ Woodsaltbeach เนี่ย ติ๊กจะโหวตให้ Woodsaltbeach ชนะไปนะ ติ๊กว่ากลิ่นเนี่ยคือหอมมากๆเลยอะแบบถ้าเต็มสิบก็คือให้เก้าเลยค่ะ คือยังมีอะไรที่รู้สึกว่ายังชอบไม่สุดอยู่ แต่ก็ชอบนะชอบเลยอะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวที่เราชอบที่สุดของแบรนด์นี้ก็คือ Camo ไปแล้ว ยังไม่มีอะไรมาล้มน้องได้ เต็มสิบก็คือให้ร้อยโอเคค่ะ หมดแล้วนะคะ ทั้ง สาม กลิ่นวันนี้มารีวิวแบบสั้นๆ กระชับรวบรัดเนาะเผื่อว่าแบบใครที่จะไปเกาหลีแล้วมี plan ว่าเฮ้ยอยากจะไปซื้อ Tamburins อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่อยากลองแบรนด์นี้กลิ่นใหม่ ก็จะได้แบบเป็นไอเดียเนาะว่าแบบเออกลิ่นเขาเป็นยังไง ก็หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบยังไม่รู้จริงๆ ว่าจะซื้ออะไรของ Tamburins ติ๊กก็จะแนะนำกลิ่น Camo Camo นี่คือแบบที่สุดจริงๆอะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง เดินมาสิบทักไปแล้วแปดเป็นน้ำหอมที่แบบดีมากอะติดทนแล้วก็กลิ่นแบบคุณหนูคุณใจยูนิเซ็กสะอาด เซ็กซี่ หวานคือแบบมันได้ทุกแนวเลยอะแต่ถ้าใน สาม กลิ่นนี้นะคะ ถ้าถามว่ากลิ่นไหนที่รู้สึกว่าซื้อขวดใหญ่ได้ ยังอยากซื้อขวดใหญ่มาลองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวติ๊กนะ ติ๊กก็จะโหวต Pumkini แล้วก็ Woodsaltbeach นะคะ เพราะว่าทั้งสองกลิ่นเนี้ยก็คือหอมแหละแบบหอมเลย Pumkini เนี่ยเขาจะเป็นลูกคุณหนูมีความหวาน มีความนัว มีความละมุน แต่ว่า Woodsaltbeach เนี่ยเขาจะเป็นลุคสบายสะอาด ดูแบบผ่อนคลายฉีดได้ตลอดยูนิเซ็กอะไรอย่างนี้ แต่ถ้า Holymetal อันเนี้ยก็คืออาจจะไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าไม่ได้ชอบกลิ่นน้ำหอมผู้ชายประมาณนี้ก็ข้ามไปนะคะสำหรับติ๊กติ๊กคงไม่ซื้อ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาดูกัน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกด subscribe like share comment กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ติ๊กหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย